สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเยี่ยมแปลงข้าวนะคะ ของลุงมนูนเกษมนะคะ ซึ่งอยู่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะคะ แปลงของลุงเกษมเนี่ยแกได้ทำนาปีนะคะ ก็คือทำเป็นนาหว่านข้าวแห้งไป แล้วก็ฉีดตัวสารเพนดิลงไปนะคะ หลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะคะ ก็คือเป็นหว่านข้าวแห้งนั่นเอง โอเคพอเสร็จแล้วหลังจากนั้นหนึ่งเดือนนะคะ ก็พบปัญหาว่ามีหญ้าดอกขาวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอ่าประมาณสัก มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พบในแปลงนะคะคราวนี้ ป้ากับลุงเกษมนะคะ ได้ไปเจอยาตัวหนึ่งของร้านร้านถนัดการเกษตรนะคะ ก็ร้านค้าก็ได้แนะนำยาตัวใหม่ของซินเจนทาที่ที่เราเอามาทำใหม่นะคะ ก็คือเป็นตัวแอคเซ็บนั่นเอง ก็ได้เข้ามาทดลอง ทดลองใช้ในแปลงนะคะ โดยก็ได้แนะนำให้ใช้ตัวแอคเซ็บนะคะ ซึ่งตัวแอคเซ็บเนี่ยลุงแกก็เอามาใช้ขวดหนึ่งเนี่ยหนึ่งลิตรนะคะ ก็ใช้น้ำสองร้อยลิตรต่อแอคเซ็ปหนึ่งลิตรนะคะ ก็ได้ทดลองเอามาฉีดแปลงดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากฉีดไปแล้ว
อย่าลืมนะไปบอกเขาอานาย่าอานา ทางโน้นน่ะเขาหวานนาตรง เขาหวาน
เชิญค่ะทางนี้เลยค่ะ ทางนี้จะเห็นชัดมากนะคะ ก็จะเห็นว่าหญ้าตายเป็นหย่อมๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าดอกขาวนะคะ ทางนี้จะเยอะหน่อยค่ะ ทางนี้หญ้าจะเยอะหน่อย กำลังจะยุบตายเลยนะคะ ก็คือลักษณะต้นเน่าเลยนะคะ ยอดเน่าลงก่อนแล้วก็ฟกลงนะคะ ไปเอาก่อน
หนาเลยนะเนี่ย
มาทางนี้เยอะกว่านะคะ ทางนี้
เออ
ต้นค่อนข้างที่จะเน่าไปเยอะแล้วนะคะ
ใช่
ก็จะ มาไม่ได้แล้ว จะหา
มีเจ้าของหมดแล้ว ได้
พอมันเจอน้ำมันย่อย
พอเจอน้ำแล้วมันจะย่อย
ต้องมาดูตอนที่มันเออพอฉีดได้สัก เอ่
อันนี้กกก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ
พวกกกพวกใบกว้างนะคะก็สามารถที่จะ
สามสี่วัน อ่ามันจะแดง
ได้เหมือนกัน ก็เริ่มตอนนี้เริ่มเน่าเริ่มย่อยตายแล้วนะคะ
ทีนี้ พอมันเริ่มแดงมันเริ่มยุบข้าวก็จะแทงขึ้นจะสลัด
แต่ถามว่าข้าวแน่นไหม ป้าก็ว่าโอเคนะแต่จริงๆมันต้องแน่นกว่านี้
เข้า
นาหว่านแห้ง
โอเคก็
ใช่
อาการตายก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแปลงข้างๆของป้าเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบไร่นะคะ แต่ป้าได้ทดลองฉีดเพียงแค่ไร่เดียวเท่านั้น อันนี้ก็คือเป็นผลที่เอามาให้ดูนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่ป้าได้เอาทดลองเข้ามาฉีดก่อน แล้วก็เหลืออีก ยี่สิบเก้า ไร่ที่ป้ายังไม่ฉีด เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหญ้าจะหนาขนาดไหนนะคะ แล้วก็พอหลังจากนี้พอป้าเห็นว่ามันได้ผลแล้วป้าแกก็จะไปซื้อยามาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
บ้านป้าเรียกหว่านข้าวแห้ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ